ครับตอนนี้เรามาถึงโรงแรม Sanctuary Hotel พัทยาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไป เช็คอินกันเลยดีกว่า เข้าไปดูในโรงแรมว่าจะสวยขนาดไหนตามมาเลยครับ โรงแรมนี้แต่งได้สวยงามมากเลยนะครับ
อันนี้คืนบัตรนะคะปากกาแป๊บ ปากกาค่ะ
ครับ เดี๋ยวค่อยลงมาเดี๋ยวค่อยลงมาลูกไป
ตอนนี้เรากำลังจะเข้านะคะ เข้าห้องกัน
ของเราอยู่ตึกนู้นไป
ไปกัน
แล้วก็มีโปรโมชั่นด้วยนะครับ เป็น Happy Hour ครับตั้งแต่5 โมงถึง1 ทุ่มนะครับ แล้วก็ถ้าคุณผู้ชายติดตาม Facebook หรือแชร์ จะมีห้องนั่งเล่นและ แยกออกมาจากห้องนอนนะครับ แล้วก็ อ่างยากุชิครับผม
เดี๋ยวเราไปดูห้องพักกันนะครับได้มาแล้วครับห้อง 419 ไปตามมาครับ ถึงแล้วครับห้อง 419 เดี๋ยวเราเข้าไปดูเลยนะครับ โอ้โห สวยมาก นี่เป็นภายในห้องนะครับ เข้ามาปุ๊บเราก็จะเห็นเลย ห้องนี้มีขนาด 45 ตารางเมตรนะครับ เข้ามาปุ๊บด้านซ้ายมือก็จะเป็นเครื่องชงกาแฟโอ้โหนี่เครื่องชงกาแฟแบบแคปซูลเลยนะเนี่ย ดูนะครับนี่ อุปกรณ์ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา เห็นไหมครับเครื่องชงกาแฟแบบแคปซูล เห็นไหมครับ ขวามือก็จะเป็นตู้เสื้อผ้านะครับเป็นตู้กระจก ขนาดกำลังพอเหมาะเลย อุปกรณ์ ครบครัน ด้านนี้เป็นอะไรเอ่ยมีตู้เซฟนะครับมีไฟฉาย เดี๋ยวเดินมาทางนี้อ้าวสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ทางนี้นะครับ
เนเน่เอง
เป็นระเบียงนะครับเป็นระเบียง มีพื้นที่ ระเบียง
ใช่ทุกคนวิวมันสวยมากออกไปได้
ไว้สำหรับชมวิวได้นะครับ ถือว่าเป็นห้องที่ มีมาตรฐาน ดีเลิศเลย จัดห้องได้สวยมาก ถึงจะเป็นห้องไม่ใหญ่มากแต่ว่ามุมการจัดนี่ผมว่ามัน ใช้สอยได้สะดวกนะครับ เดี๋ยวเราไปดูต่อไปนะครับอันนี้นะครับ Wi-Fi นี่คือห้องใครห้องมันเลยแล้วก็ทีวี LCD น่าจะ 40 นิ้ว ตามมาเลยครับ อันนี้เข้ามาในโซนห้องนอนนะครับ โซนห้องนอนโอ้โหมีทีวี2เครื่องนะครับห้องรับแขกเครื่องหนึ่งแล้วก็ ตรงที่นอนอีกเครื่องหนึ่ง ที่นอน king size โอ้โหนอนสบายเลยครับ3คน สวยมาก เขาจัดห้องดีมากเลยนะครับ ต่อไปเดี๋ยวเรามาดูห้องน้ำกันนะครับ ห้องน้ำ เข้าไปดูเลยโอ้โหเป็นยังไงครับห้องน้ำ ห้องน้ำมีอ่างอาบน้ำด้วยนะครับฝักบัวแยกนะครับนี่ฝักบัวแยก แยกนะครับอ่างอาบน้ำ ที่อาบน้ำแยกจากตัว ห้องน้ำนะครับ ชักโครก ถือว่าจัด layout ได้ดีมากเลยนะครับ
จะมีน้ำดื่มกับกาแฟฟรีนะครับ แล้วก็ ไดร์เป่าผมให้ผู้หญิงครับ กันนะครับ
คืนนี้ น้องเนเน่ต้องสนุกแน่เลย สนุกกับการแช่น้ำใช่ไหมคะน้องเนเน่
ใช่ค่ะ
โอ้โห ครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันต่อเลยนะครับชั้น9เดี๋ยวจะพาไปดูสระว่ายน้ำที่นี่สวยหรือเปล่า ชั้นอะไรครับ
ชั้น 9ค่ะ
สวยไหมครับ
เราไปดูสระว่ายน้ำ
สวยมาก
มาดูสระว่ายน้ำกันตามมา
ดูทะเลสวยไหมลูก
ทะเลสวยแต่อันนี้คนเรา
โหบรรยากาศ
ดีมากเลยค่ะ ทะเล
ทะเลอยู่ข้างหน้าสวยงามมากเลยนะครับ แล้วก็มีสระว่ายน้ำ สระว่ายน้ำนี่สามารถมองเห็นวิวทะเลได้เลย ถือว่าเป็นโรงแรมหนึ่งที่มีความสวยงามมาก วันนี้นักท่องเที่ยวยังไม่เยอะนะ แต่ไม่แน่ใจช่วงนี้ เพิ่งจะเที่ยงครึ่ง เดี๋ยว ช่วง สักเย็นๆเนาะเน่ๆเนาะเดี๋ยวเรามาเล่นน้ำกันนะคะ
ค่ะค่ะ
เดี๋ยวขอดู
ทุกคนตอนเย็นๆทะเลน่าจะสวยนะ
เดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันโดยรอบกันก่อน นี่เห็นไหมคะ ดูข้างล่างนี่มองลงไปนี่เซเว่นอีเลฟเว่นอยู่ตรงข้ามกับ โรงแรมเราเลยนี่เห็นไหม ของกินมีเยอะแยะ แล้วก็ข้างเซเว่นเดินทะลุไปน่าจะเป็นชายหาดเรียกชายหาดได้เดี๋ยวช่วงตอนเย็นเราจะเอาสกูตเตอร์ไปเล่นกันนะเน่เนาะ
ใช่ค่ะ โอ้เล่นได้ด้วยเหรอ
ได้สิคะ มีถนนเห็นไหมเรียบชายหาดเดี๋ยวเราไปเล่นสกูตเตอร์กันเนาะวันนี้อากาศค่อนข้างดีเลยนะครับ เห็นไหมครับ เราจะเห็นทะเลสุดลูกหูลูกตาสวยงามมากนะครับ สวยงามมาก เดี๋ยวเราไปดูนะครับ โอ้โห มีบาร์น้ำอยู่ข้างล่างด้วย มีบาร์น้ำอยู่ข้างล่างด้วย เอาเน่ๆลงไปเลยลูก เดี๋ยวพ่อจะถ่ายให้ สวยงามมาก นี่
โอ้ยร้อน
ให้ลงก็ตอนเย็นก็ได้ลูก ตอนเย็นค่อยมาเล่น
เราไปดูห้องฟิตเนสกัน สวยไหมลูก
สวยค่ะ
ใช่
สระนี้เนเน่แทบยืนไม่ได้เลยอะ
ใช่ เราไปดูห้องฟิตเนสกัน นี่ครับ เป็นที่อาบน้ำก่อนลงสระนะครับ
ที่เราตัว ทุกคนเข้ามาฟิตเนสกัน
มาดูห้องฟิตเนสกันนะครับ ห้องฟิตเนสที่นี่กว้างขวางมากเลย
เข้าไปได้กัน
โอ้โห
ไปร้อยหายไปตอนเนี้ย
มีอุปกรณ์ครบครัน เข้าไปดูเลย
อุ้ยโอเค นี่ฟิตเนสนะทุกคน
โอ้โห เน่ๆเล่นอะไรคะ อุ้ย
เนเน่ขอเนเน่รู้แล้ว เนเน่รู้แล้วเนเน่ขอลองบ้าง
เน่ลอง
เว้ยผู้ชายอยู่ในหมู่บ้านกัน
มาดูพี่เนเน่เล่นบ้างนะคะ พี่เนเน่เล่นเป็นหรือเปล่า
เป็นค่ะเคยเล่นที่
โอ้
Two,
เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนชุดใส่รองเท้าพละมาเล่นกัน
3, 4, 5, 6, มีฮูลาฮูปด้วยครับเนเน่โชว์ฮูลาฮูปให้เพื่อนๆดูหน่อยเร็ว เร็วๆโอเคพร้อมยัง
พร้อมแล้ว
1 2 3โชว์เลยค่ะ
มันใหญ่แปลกๆนะ
โอ้โห 1 2 3โอ้โหแรงกว่านี้หน่อยไม่ไหวเหรอคะ
มันใหญ่ค่ะ
โรงแรมนี้ถือว่าสิ่งอำนวยความสะดวกเยอะครบครันทุกอย่างเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสระว่ายน้ำที่มีวิว 360 องศา ห้องฟิตเนส แล้วก็ห้องพักที่ดู สวยงาม เดี๋ยวช่วงเย็นเดี๋ยวเรา มาเล่นน้ำกันดีกว่า
พาทุกคนไปเล่นน้ำกันนะคะ
โอ้ยเก่งมาก
เดี๋ยวทำท่านางเงือกโชว์ทุกคน เดี๋ยวจะทำท่านางเงือกโชว์นะ เดี๋ยวถือกล้อง ทุกคนเดี๋ยวเราจะทำท่านางเงือกโชว์ นะ 3 2 1 0 ตอนนี้เดี๋ยวเรากำลังจะไปเอา
บรรยากาศดีมากเลยครับ
ดีมากดีมาก ลงน้ำแล้ว
เรามาปลุกพี่เนเน่กันนะคะ เนเน่ค่ะตื่นได้แล้วลูก เนเน่เช้าแล้วค่ะ นี่
มันเช้าแล้ว มันเช้าแล้ว
ตื่นได้แล้วค่ะปะ อาบน้ำแต่งตัวไปกินข้าวเช้ากัน
นี่คือบรรยากาศตอนเช้าของโรงแรมนะคะทุกคน อันนี้คือแบบเป็นโซนนั่งเล่นอ่ะ มัน ตอนกลางคืนมันก็จะมีไฟด้วยนะคะทุกคน เดี๋ยวก่อนเรามากินข้าวเดี๋ยวเราไปดูหาดกันก่อนนะคะ หรือเรียกว่าทะเลนะคะทุกคน ไปกันเลย วะเออวะ เฮ้ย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 เหนื่อย นี่นะคะบรรยากาศนะคะ มันหนักขึ้นเรื่อยๆ ตอนนี้มันแทบจะเปื้อนกางเกงเลยนะคะ ไม่เป็นไรทุกคนยังไงเราก็ต้องว่ายน้ำอยู่ดีเปื้อนกางเกงไม่เป็นไรใช่ไหม
เดี๋ยวช่วงเช้าเราจะมากินอาหารเช้ากันที่นี่นะครับ บรรยากาศประมาณนี้เลย เดี๋ยวเรา มากินข้าวเช้ากันนะครับเดี๋ยวไปดูว่า อาหารที่นี่จะมีเยอะขนาดไหน รู้สึกว่าวันนี้เรามาเป็นห้องแรกเลยนะที่กินอ๋อมีแล้วหนึ่งห้องโอเค เดี๋ยวเราไปดูรายอาหารกันนะครับว่ามีอะไรมั่ง เริ่มต้นด้วยที่นี่เลยแล้วกัน นี่ ครัวซอง อันนี้อะไรเอ่ย อันนี้เป็นเค้กกล้วยหอม แล้วก็คอนเฟลกต่างๆนะครับ
เนเน่เหมือนกัน
อันนี้ก็จะเป็นสถานีไข่นะครับ มีไส้กรอก แฮม แล้วก็ไข่ดาว ออมเล็ต น่าทานทั้งนั้นเลยนะครับ ตรงนี้เป็นมุมสลัดนะครับ อาหารที่นี่ถือว่าไม่มากไม่น้อยเกินไปนะครับกำลังดี เหมาะสำหรับมื้อเช้า อันนี้โซนผลไม้ เรามาดู ซุ้มกาแฟกัน อันนี้ เครื่องทำกาแฟอัตโนมัติ อันนี้อะไรเอ่ย อันนี้ข้าวผัด แฮม อันนี้ผัดผักรวม อันนี้หมูผัดพริกไทยดำ อันนี้จะเป็นข้าวต้มนะครับข้าวต้มเครื่อง อันนี้อะไรเอ่ยเต้าหู้ยี้ อันนี้คั่วกลิ้ง มีหนังปลากรอบด้วยนะครับเพื่อนๆน่าทานทั้งนั้นเลย อันนี้เป็นมุมขนมปังนะครับ ขนมปังปิ้ง มีแยมหน้าต่างๆแยมแอปเปิ้ลแยมสตรอเบอรี่แยมส้ม โดยรวมถือว่าอาหารที่นี่โอเคเลยนะครับ บรรยากาศก็ดีด้วย เน่เน่หิวข้าวยังครับ เน่ไส้กรอกไหมลูก
หนูเอาเบคอน
ไส้กรอกไหม เอาเบคอนใช่ไหม แล้วก็ไส้กรอกเอาไหม เบคอนทอดอย่างเดียวเหรอไข่ดาวฟองหนึ่งนะ เอาอะไรมั่ง
เอาเบคอนของพ่อ
เดี๋ยวพ่อเอาให้ใหม่เบคอน
เอาเบคอนอย่างเดียว
เดียวแล้วสปาเกตตี้เอาไหม สปาเกตตี้ผัดเบคอนเอาไหม
ไม่เอา
หนูกินแค่นี้เหรอไส้กรอกไม่เอา
ใช่ เอาครัวทองครัวซองนะคะ ห้องฟินมากเลย เดี๋ยวกินเสร็จเราก็จะไปว่ายน้ำกัน เพิ่มความหรูหรา ทุกคนเราขอตัวไปกินข้าวก่อนนะเดี๋ยวมาอัดใหม่ตอนเล่นน้ำนะ จุ๊บไปแล้ว
ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่อง playney ด้วยนะคะ บ๊ายบาย